งานวิจัยปริญญาโทกับปริญญาเอกแตกต่างกันอย่างไรคะ คำถามนี้นะคะโอ้โหมีนักศึกษาปอเอกเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากเลยนะเพราะว่าในมโนความคิดของคุณเธอนะคะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายจากกว่า เอ่อมันน่าจะง่ายหรือว่าไม่แตกต่างจากปอโทนะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันแตกต่างค่ะแล้วมันยากกว่ากันเยอะเลยนะเพราะว่า ปริญญาเอกนะคะเท่ากับ ทำวิจัยตอนปริญญาโทเนี่ยสามเรื่องสามเล่ม นะคะกว่าจะมาเป็นเล่มปริญญาเอกเนี่ยยากมากแล้วเราต้องรีวิว theory นะหรือว่าทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมากนะคะ งานปอโทหนึ่งร้อยหน้าปอเอกสามสี่ร้อยหน้านะคะถ้าใครเนี่ยเจอทางตันนะคะตอนเรียนปอเอกนะแนะนำค่ะหาที่ปรึกษาโดยด่วนนะคะมีคนเข้าขอมารับคำปรึกษานะคะบอกว่าเนี่ยทำไปแล้วสามบทครูให้แก้นะคะครูบอกไม่รับ ปอเอกถ้าทำไปแล้วไม่รับแต่ถ้าเพิ่งเริ่มทำเนี่ยรับเพราะว่าเราจะช่วยปรับพื้นฐานปรับแนวทางที่ถูกต้องกันตั้งแต่ต้นดีกว่าทำไปแล้วมาให้ครูหลินแก้ไม่รับปอเอกนะคะแต่จะรับเมื่อเริ่มทำค่ะนะคะนักศึกษาปอเอกคนไหนที่สนใจนะคะอยากจะมา private coaching ก็เริ่มนะคะเริ่มนะคะอย่ามาแก้ทีหลังนะเพราะมันยากกว่ากันเยอะค่ะ